โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กับผมในเกม World of Tanks อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวรถถัง ที่มีชื่อว่า Tiger ครับแต่เป็น Tiger P นะไม่ใช่ Tiger 1 โอเคเป็นรถถัง Heavy Tank ของเยอรมนีครับผม ก็ ไปดูสเปคคร่าวๆกันเลยครับผม ปืนนี้เป็นปืนท็อปนะครับปืน 88 มิลลิเมตรปืนเดียวกันกับTiger 1นะครับผมเป็นปืนเดียวกันอันนี้คือรถถังชั้นยอดแล้วนะครับอัพหมดแล้วครบทุกอย่างแล้วโอเค เดี๋ยวเรามาดู คันนี้มี HP ที่ 1,500 นะครับผมเกาะด้านหน้าป้อมปืนนะครับหนา 108 มิลลิเมตร ด้านข้างป้อมปืนนะครับหนา 86 มิลลิเมตรด้านหลังป้อมปืนก็หนา 86 มิลลิเมตรนะครับผม ด้านหน้าตัวถังนะครับหนา 208 มิลลิเมตรด้านข้างตัวถังครับหนา 83 มิลลิเมตรนะครับผมด้านหลังตัวถังก็หนา 83 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับผมระยะการมองคันนี้อยู่ที่ 259 ก็ใช้ได้อยู่ครับการซ่อนตัวก็ ขณะอยู่นิ่งก็ 23 ขณะแล่นก็ 17 แล้วก็ขณะทำการยิงก็ 5 ครับผมก็ซ่อนตัวก็ไม่ได้ อะไรมากมายนะครับผม เวลาบรรจุอยู่ที่ 6.44 วินะครับผมแล้วก็ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ยนะครับผมเจาะเกราะ 203 มิลลิเมตรนะครับเจาะเกราะผสมแบบแข็งก็เจาะเกราะผสมแบบแข็ง237 มิลลิเมตรครับระเบิดแรงสูง 44 มิลลิเมตรนะครับผม ความเสียหายเฉลี่ย หน่วยนะครับผม เจาะเกราะ 220 หน่วยครับผมเจาะเกราะผสมแบบแข็งนะครับผม190 หน่วยครับระเบิดแรงสูง 270 หน่วยเวลาการเล็งอยู่ที่ 5.9 วินะครับผม มุมกด มุมเงยนะครับผมมุมเงยอยู่ที่ 17 นะครับผมมุมกด -6 นะครับผม มันก็มุมกดก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็ นะครับ ก็ความเร็วสูงสุดนะครับเดินหน้า 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถอยหลัง 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเฉลี่ย 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอัตราส่วนพลังงานต่อน้ำหนักครับ 12.9 แรงม้าต่อตันครับน้ำหนัก 61.25 ตันนะครับผม อัตราการหมุนป้อมปืน 27.77 องศาต่อวินะครับผม อัตราการหมุน ตัวถังนะครับผม 29.96 องศาต่อวินะครับ โอเคแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 792 แรงม้านะครับผม โอเค อันนี้เป็นลูก AP นะเป็นลูก AP เป็นหลัก ถามว่า คันนี้มีจุดเด่นในด้านอะไรบ้างนะครับผมจุดเด่น ก็คือปืน ครับปืนที่แรง ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนแรงปืนมันคม คมนะผมแล้วก็ ความคล่องตัวสูงเป็น Heavy Tank ที่ความคล่องตัวสูงในระดับหนึ่งนะครับผม ข้อเสียก็คือเกราะค่อนข้างที่จะบางนะดูจากสเปคก็บาง ค่อนข้างบางเทียบกับ Heavy Tank คันอื่นๆแต่เทียบกับ Tiger 2 นะครับผม เกราะก็บางกว่ามันก็รถถังคนละสเปคอยู่แล้วแล้วเทียบกับ Tiger 1 นะครับผม ก็ประมาณเท่าๆกันนั่นแหละแต่ตอนนี้จะได้ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ คันนี้ถ้าอยากให้หนาก็ทำมุมครับเหมือน Tiger ครับ Tiger 1 นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงโอเคครับ โอเคมาในเกมที่1กันเลยนะครับผม ได้เป็น top tier ครับ top 2จำชื่อด่านไม่ได้ละลืม เล่นบ่อยอยู่แต่ก็ลืมอยู่ดีอ่ะ ผมจะไปกับ IS แล้วกัน กับ KV2 ให้เพื่อนจะพาไปเล่นในเมืองเหรอ Yes อยากเล่นในเมืองอยู่พอดี ความเร็วถือว่าดีไหมเวลาหมุนตัวรถหมุนอะไรมันก็ค่อนข้างทำได้ดีนะผมว่า ความเร็วมันจะไม่ได้เวอร์วังมากแต่การหมุนรถการหมุนป้อมปืนนี่ก็ถือว่าเร็วนะ Panther เหรอ MT25 ครับผมเป็นรถถังที่ผมค่อนข้างไม่ค่อยชอบเลย เจอแล้วอยากจะยิงเป็นคันแรก มันกวนอ่ะมันกวนเวลายิง มันชอบหลอย เดี๋ยวผมจะลองเอา MT มารีวิวดูแต่ตอนนี้ยังไม่มีเลย Panther ครับ โน้น MT ยิงได้3นั้น ตามมุมก่อน M6 โดนแท็กไม่ขาด เฮ้ย เด้งครับ เห็นไหมครับ ก็การทำมุมก็ช่วยได้นะครับผม ลองเพจล่าง บล็อกได้อีกแล้วครับ อีกเม็ดเดียว โอ้โหเพื่อน เรียบร้อยครับ SU 122หันป้อมไม่ได้หันป้อมก็ นะ เกาะข้างมันไม่ได้หนา ตัดไปแล้วครับโอ้โห มันก็ทำ damage ได้แรงนะ ถึงมันจะไม่แรงเวอร์วังมาก โอ้โห KB 1H อยู่ข้างหลัง ต้องหลบก่อน KB 1H เขาพยายามมาล้วงผมอะ โหเด้ง ซ่อมก่อน ผมจะไม่ค่อยซ่อมนะ ถ้าไม่โดนเครื่องยนต์หรือไม่ก็ถ้าแบบ ไม่แบบจำเป็นแบบตีนตะขาบจริงๆแบบจำเป็นอะ ผมจะไม่ค่อยกดซ่อมเท่าไหร่ นอกจากจะเป็นรถถังที่ความเร็วต่ำแล้ว โอ้โห เรียบร้อยพวก ไม่น่ารอด SU 122ครับ ถ้าจะถอยมายิงได้น่าจะมีมุมยิง มีครับ โอ้โห ไม่ทัน แม่ ถ้าโดนเมื่อกี้นี่ เก็บคิวสุดท้าย เขาพยายามหนีอ่ะ ไม่โดน บรา อันนี้ล็อกเป้ายิงไม่โดน โห โกรธแค้นอะไรขนาดนั้น รัวสักขนาดนั้น โอเค ก็ได้ค่าประสบการณ์มา 3,700 ครับผม ได้เงินรางวัลมา 26,000 ก็เหลือ 12,000 ครับ หักค่าอะไรต่ออะไรไป โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันเกมต่อไปเลยครับผม มาอยู่ในแมปนอร์มังดีครับ เกมที่2 ได้เป็น tier ล่างอะ เล่นยากอยู่นะ ส่วนใหญ่มันเจอแต่ tier ที่สูงๆกว่าครับ คันเนี้ยข้อเสียนะ มีไม่กี่เกมครับที่จะได้เจอที่จะได้เป็น top ที่จะได้เป็น top tier นะ มีเพียงไม่กี่เกม Tiger 2นำไปแล้ว ผมควรไปตรงไหนเนี่ย ตามเพื่อนไปหรือไปเล่นด้านบน ไปเล่นด้านบนดีกว่า หันข้ามแบบนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ ถ้าศัตรูมาเห็นนี่หวานเลย เรียบร้อยครับ เสาไฟล้มไปแล้ว1ต้น ต้องรอเพื่อนดัน ดันไม่ได้หรอก เพราะพวกตัวท็อปมันดัน IS3 เหรอ ทำไมวิ่งเร็วจังอะ วิ่งโคตรไวเลย MT 15ไม่ใช่ MT AT โอ้พูดผิด บ้าบอ บ้าบอคอหอยทอด หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ข้างๆยิงเข้าอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง ตรงตาตุ่มมันยิงเข้านะแต่มุมกดผมไม่พอ อยากเก็บแท็กมันอะ แท็กไม่ขาด ผมโดน SU 152ยิง เดี๋ยวเอาคันนี้เป็น โอ้โหไม่เข้า โอ้โหแท็กขาด ผมต้องหลบแล้ว บรายเข้าไปครับโอ้โห โดนสวน ไม่น่าห้าวเลยเรา มาครับเรามาดูเพื่อนกัน ห้าวเกิน ยังไงก็ชนะอยู่แล้วแบบเนี้ยชิวๆ โอ้โหยิงกันเดือดมาก เรียบร้อยครับป้อมหลุดชนะแล้วครับ รถถังไทเกอร์พีถามว่ามัน จะว่ายังไงอะ กรอบมันค่อนข้างที่จะบางนะครับมันก็เลยอย่างเงี้ย ถ้าเทียบกับ Heavy Tank ชาติ อื่นๆหรือคันอื่นๆนะ มีความ ก็อย่างว่าแหละได้อย่างเสียอย่างนะครับโอเคก็จบการรีวิวครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ